วีระคาร์เซอร์วิสครับ ฟอร์จูเนอร์ครับ อาการ T-belt กระพริบนะ ไฟ T-belt กระพริบ จอมืดจอดับนะครับ วัดรอบไม่ขึ้น ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนไม่ขึ้น อุณหภูมิไม่ขึ้น น้ำมันเกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ เลขกิโลเมตรหายครับ ดับวูบ ซ่อมได้ครับ วีระคาร์เซอร์วิส รับซ่อมเรือนไมล์ครับ วีโก้ ฟอร์จูเนอร์ คอมพิวเตอร์ ดีแม็ก ครับ อาการเข็มไมล์ไม่กวาด จอมืดจอดับนะครับ ซ่อมได้ครับ วีระคาร์เซอร์วิส จะเอารถมาหรือจะส่งเรือนไมล์มาก็ได้ครับ ถ้าไม่สะดวกเอารถมานะครับ ส่งเรือนไมล์มาก็ได้ครับ ส่งแต่เรือนไมล์มาก็ได้ เดี๋ยวจัดการซ่อมให้ครับ วีระคาร์เซอร์วิส ไฟ T-belt กระพริบ วีระคาร์เซอร์วิสนะครับ ใหม่ฟอร์จูเนอร์ อ้าวใส่ อันนี้หลังจากซ่อมเสร็จแล้วครับ อาการไฟ T-belt กระพริบ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ครับ วีโก้ฟอร์จูเนอร์คอมพิวเตอร์ครับ อาการไฟ T-belt กระพริบ ครับซ่อมครับ เข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะฮะ ความเร็วไม่ขึ้น กิโลเมตรไม่ขึ้น นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิไม่ขึ้น เกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้หลังจากซ่อมเสร็จแล้ว หันไม้หันจอไม้มัน นอนนอน นอนลงนอนลง แสงแย่ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว แสงมันเข้ากล้องไม่มีฮูดบัง สีขาว อ่ะบิดกุญแจ บิดกุญแจ on อ่ะ มาแล้วนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ไม่ต้องรอนะฮะ ไฟ T-belt มาเรียบร้อยนะครับผม สตาร์ทเครื่องนี้ วัดรอบขึ้นน้ำมันขึ้นอุณหภูมิขึ้นนะครับ เร่งหน่อยดิเร่งให้วัดรอบมันขึ้น เร่งอีกสามพันรอบ เร่งแล้วปล่อย อ่าครับเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย อ่ะใส่เลยดับเครื่องเลย วีระคาร์เซอร์วิสครับ ทำได้ครับไฟนะฮะไฟ T-belt กระพริบ วีโก้ฟอร์จูนเนอร์ครับ คอมพิวเตอร์ นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ